เราจะมามองเส้นวาสนานะครับในช่วงอายุ 48 หรือก็คือปัจจุบันนี้หรือว่าย้อนกลับไปไม่กี่เดือน 48 เต็มจน ย่าง 49 เนี่ยนะครับ จริงๆในช่วง 48 ย่าง 49 เนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับมีเส้นตัดก็คือเส้นนี้เนี่ย มาตัดส่งผลให้เรื่องของ การงานการเงินอ่ะมันไม่ได้อย่างที่ตั้งใจหวังเพราะว่ามันมีเรื่องมารบกวนอย่างเช่น ไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่า งานที่ทำอยู่เนี่ยมันมีปัญหาไม่ได้อย่างที่ตั้งใจมีเหตุให้ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงบ่อย เป็นต้นนะครับ ซึ่งจริงๆมันจะหนักแค่ช่วงปี 48 ถึง 49 ปี แล้วมันก็ จะไปมีชัดๆอีกทีก็คือประมาณที่ 53 ปีนะครับ กับคำถามที่ถามว่า จะได้ 10 ล้านไหม ถ้าเกิดจะได้ 10 ล้านจริงนะครับก็ต้อง ดูตรงจุดนี้นะครับช่วงอายุ 56 ช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีเส้นตั้งขึ้นเนี่ย ถ้าจะได้ก็ได้อยู่ในช่วงนี้แหละครับ56 ปีขึ้นไปจนถึงช่วงอายุประมาณ 57 58 59 60 ช่วง 56 ถึง 60 เป็นช่วงที่มีโอกาสนะครับถ้าอยากจะได้ 10 ล้านจริง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำว่ามันมีโอกาสจะได้ไหมตามเหตุและผลของการกระทำนะ อันนี้ก็คือ มองถึงว่ามันเป็นเหมือนช่วงที่เจ้าของมือครับอยู่ในช่วงที่กำลังขึ้นหรือว่ารุ่งโรจน์นะ ถ้าทำก็มีโอกาสที่จะได้เยอะ ในขณะเดียวกันที่บอกปี 48 เห็นไหมมีเส้นตัด ช่วงนี้ต่อให้เราเร่งเร้าผลักดันอยากจะพัฒนาหรือว่าทำมากแค่ไหนมันก็ไม่ได้ ก็คือได้มาก็ได้ไม่เยอะ อีกทีก็คือ ประมาณ 53 54 จะเห็นได้ว่ามีเส้นมาตัดอีกเช่นกัน 53 54 โดยประมาณ ถ้ายังคิดจะลงทุนหรือทำอะไรในช่วงนั้นก็มักจะ ทำแล้วพัฒนาไม่ได้ก็อาจจะทรงอยู่กับที่มีกำไรไม่มากเท่าไหร่ โอเคก็ตามนี้แหละครับว่าถ้าเกิดอยากได้ 10 ล้านก็ควรจะไปเร่งทำในช่วงอายุที่ประมาณ 56 ปีนะครับ